ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับ P.PRAROP ศูนย์ติวราชการพัทลุง ซึ่งในแต่ละวันนะครับ ผมก็จะมีในส่วนของ สาระความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการสอบบรรจุเข้ารับราชการนะครับ ตลอดจนเนื้อหาสรุปและก็แนวข้อสอบมาพูดคุยให้กับน้องๆได้รับชมรับฟังกัน สำหรับในประเด็นในเรื่องที่ผมจะนำมาพูดคุยในวันนี้นะครับ ก็คงจะเป็นความรู้ทั่วไป ซึ่งคาดว่าน่าจะเอาไปออกข้อสอบแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เรากำลังอยู่ในช่วงสถานการณ์เหตุการณ์นี้กันอยู่พอดีนะครับ นั่นก็คือเรื่องของประเภทของสถานที่กักกัน หรือที่เขาเรียกกันว่า Quarantine นะครับ ในประเทศไทยตอนนี้เรามีสถานที่กักกัน แบบไหนบ้าง แล้วแต่ละแบบเนี่ยรับ ใครเข้ามาอยู่บ้างนะครับ มีหลักเกณฑ์ มีค่าใช้จ่าย มีอะไรยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไป ดูพร้อมๆกันนะครับ ซึ่ง ในส่วนของ Quarantine นะครับ แต่ละประเภทเนี่ยก็จะเป็นไปตามมติของกรม.นะครับ ซึ่งได้มีมติเอาไว้เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2564 เรามาดูสถานที่ กักตัวนะครับ ประเภทที่1นะครับ นั่นก็คือสถานที่กักกันทางเลือก หรือภาษาอังกฤษนะครับเรียกว่า Alternative Quarantine นะครับ หรือ AQ เนี่ย ใช้รับใครบ้าง นะครับสำหรับ AQ ใช้สำหรับ 1 ผู้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักร ทางน้ำและทางอากาศ ทั้งผู้ที่มีสัญชาติไทย หรือไม่มีสัญชาติไทย โดยรัฐบาลจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการตรวจหาเชื้อโควิดเฉพาะผู้มีสัญชาติไทยเท่านั้น ถ้าเกิดเข้ามาทางน้ำหรือทางอากาศแล้วไม่มีสัญชาติไทย 1 ก็คือจะต้องเข้าไปอยู่ที่ AQ 2 จะต้องรับผิดชอบในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการตรวจหาเชื้อด้วยตัวเองด้วย แต่ถ้าคนไทยเนี่ยตรวจฟรีนะครับ ต่อไป 2 ผู้ที่ประสงค์เข้ารับการกักกันใน AQ โดยผู้นั้นพร้อมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง ก็คือเข้าไปเองได้นะครับใน AQ เนี่ย แต่จะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายอันนั้นเอง ต่อไปนะครับ 3 ผู้ปฏิบัติงานใกล้ชิดกับผู้เดินทางกรณีมีภารกิจหรือกิจกรรมที่สัมผัสใกล้ชิด 4. ผู้มีสัญชาติไทยกลุ่มเปราะบางหรือประสบปัญหา ตกทุกข์ได้ยาก ในต่างประเทศ ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงการต่างประเทศกำหนด 5. เจ้าหน้าที่รัฐที่กลับมาจากปฏิบัติราชการภารกิจนอกราชอาณาจักร ซึ่งตรงนี้นะครับสามารถที่จะเบิกค่าใช้จ่ายได้ เราไปดูสถานที่กักกันของรัฐของประเภทที่ 2 กันนะครับ นั่นก็คือสถานที่กักกันของรัฐ หรือที่เขาเรียกกันว่า State Quarantine นะครับ SQ HQ เนี่ยนะครับรองรับใครบ้าง 1 ก็คือรองรับผู้มีสัญชาติไทยที่เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรทางบก โดยรัฐบาลนะครับเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการกักตัว ถ้าเกิดเข้ามาทางน้ำนะครับ ถ้าเกิดเข้ามาทางน้ำและทางอากาศไปเข้าที่ AQ แต่ถ้าเกิดมาทางบกนะครับเข้าที่ HQ 2. ผู้สัมผัสใกล้ชิดหรือเสี่ยงสูงทั้งผู้มีสัญชาติไทยหรือ ผู้ไม่มีสัญชาติไทย 3. ผู้เดินทางข้ามเขตพื้นที่จังหวัด ทั้งผู้มีสัญชาติไทยหรือผู้ไม่มีสัญชาติไทยนะครับ เราเดินทางไปสอบ ถ้าเกิดเราเดินทางไปสอบแล้วเขาก็บอกว่าจะต้องมีมาตรการในการกักกันตัว เราก็จะต้องเข้าไปอยู่ใน HQ ก็คือสถานที่กักกันของรัฐ ต่อไปนะครับ ประเภทที่ 3 ก็คือสถานที่กักกันในรูปแบบเฉพาะองค์กร หรือ organizational นะครับ Quarantine OQ ประเภทก ในประเภทกเนี่ยนะครับในส่วนของสถานที่กักกันในรูปแบบเฉพาะองค์กรเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกัน 3 ประเภทก็คือกขค นะครับ ประเภทก รับใครบ้าง 1นะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่กลับจากปฏิบัติราชการหรือภารกิจนอกราชอาณาจักร 2. ผู้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรของหน่วยงานสถานประกอบการหรือแรงงานไทยที่เดินทางกลับประเทศตามที่กระทรวงแรงงานกำหนด 3. ผู้ที่มีสัญชาติไทยกลุ่มเปราะบางประสบ ปัญหา ตกทุกข์ได้ยากในต่างประเทศทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวง การต่างประเทศกำหนด เพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของผู้มีสัญชาติไทยกลุ่มเปราะบางแล้วก็กลุ่มที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับ เข้าได้ทั้งในส่วนของ OQ แล้วก็ในส่วนของ AQ นะครับ ต่อไป สถานที่กักกัน ในรูปแบบเฉพาะองค์กร OQ เช่นเดียวกันแต่เป็นประเภทขอและประเภทค ในส่วนของประเภทขอและประเภทคเนี่ยใช้รับผู้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อปฏิบัติภารกิจของหน่วยงาน 2นะครับผู้ปฏิบัติงานใกล้ชิดกับผู้เดินทางกรณีมีภารกิจหรือกิจกรรมที่สัมผัสใกล้ชิด ต่อไปนะครับก็คือ ในส่วนของ HQ ใช้รองรับใครบ้าง 1นะครับรองรับผู้ที่มีสัญชาติไทยที่เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อเข้ารับการรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลของรัฐหรือเอกชน ที่รัฐกำหนดให้เป็นสถานที่กักกันหรือเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคโควิด -19 โดยมีการนัดหมายไว้ล่วงหน้า ผู้ ที่มีสัญชาติไทยที่เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักร เพราะฉะนั้นเข้ามาเพื่อที่จะทำการรักษาเนี่ย นะครับให้เข้าไปสู่ HQ เลย โดยมีการนัดหมายกันไว้ล่วงหน้า ซึ่งค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเฉพาะการกักกัน ตนในสถานพยาบาลภาครัฐและภาคเอกชนให้เป็นไปตามสิทธิ์ รวมทั้งให้ชำระส่วนเกินสิทธิ์ด้วยตนเองด้วยสมัครใจ เพราะฉะนั้นคนไทยที่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศแล้วมีการ อาจจะไปทำภารกิจอะไรอยู่ต่างประเทศก็แล้วแต่ แล้วนะครับมีการนัดหมายกับโรงพยาบาลในประเทศไทยเอาไว้ เพราะฉะนั้นก็พวกนี้นะครับจะเข้าไปสู่ สถานที่กักกันที่เขาเรียกว่า Hospital นะครับ Quarantine หรือ HQ ต่อไปสถานที่กักกันนะครับแบบประเภท Alternative Hospital Quarantine ก็คือเป็นลูกผสมนะครับทั้งในส่วนของ Hospital Quarantine ผสมกับ Alternative Quarantine ให้รองรับผู้ที่มีสัญชาติไทยหรือชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทย เพื่อเข้ารับการรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลเอกชนที่รัฐกำหนดให้เป็นสถานที่กักกัน เฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคโควิด -19 โดยมีการนัดหมายไว้ล่วงหน้าและชำระค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด ระหว่างการรักษาพยาบาลและกักกันตนโดยสมัครใจนะครับ อันนี้คือรูปแบบประเภทของสถานที่กักกันนะครับที่มีอยู่ในประเทศไทยณปัจจุบัน ก็คิดว่านะครับในส่วนของคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์ ต่อ คนที่ใช้ในการสอบบรรจุเข้ารับราชการ หรือคนที่ต้องการที่จะแสวงหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่โดยเฉพาะนะครับ ก็รับชมคลิปนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ ถ้า อยากรับชมในคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ